ข่าวเที่ยงคืนแมนยูประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดศึกขุนค้อนดิวเดมเบเล่ โดยงานนี้ทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดตกเป็นข่าวร่วมวงนะฮะสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกล่าตัวมูซาเดมเบเล่หัวหอกวัย 24 ปี ทีมชาติฝรั่งเศสสังกัดลียงร่วมทัพในตลาดซื้อขายในช่วงหน้าหนาวนี้ โดยแหล่งข่าวใกล้ชิดเปิดเผยมาว่าต้นสังกัดของเดมเบเล่นั้นแสดงท่าทีพร้อมจะปล่อยตัวดาวเตะรายนี้ออกจากทีม แต่พวกเขานั้นยังต้องรอข้อเสนอมูลค่าแตะหลัก 30 ล้านปอนด์คิดเป็นกำไรรายละประมาณ 10 ล้านปอนด์ เมื่อเทียบกับต้นทุนที่ทางลียงนั้นไปคว้ามาจากทางทัพม้าลายขาวเขียวเมื่อปี 2018 นั่นเองครับโอ้โหนะฮะเป็นว่างานนี้แมนยูก็กลับมาสนใจ ดิวเดมเบเล่กันอีกครั้ง ซึ่งจะไปเปิดศึกกับทางขุนค้อนเวสต์แฮมนะฮะว่าใครจะได้ตัวเขาไปกันแน่ครับ ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ต้องรอลุ้นกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ โควิดทำพิษแมนยูไม่ปล่อยลินเดเลิฟให้สวีเดนไปรับแข้งที่เดนมาร์กแล้ว โดยงานนี้นะผมทางแมนยูของเรานะฮะสั่งห้ามวิกเตอร์ ลินเดเลิฟรับใช้ทีมชาติสวีเดนในเกมอุ่นเครื่องที่จะไปเยือนเดนมาร์กในวันพุธนี้ หลังมีการกำจัดตัวมิงส์กว่า 17 ล้านตัวที่แดนโคนมนะฮะเพื่อยับยั้งโควิด-19 นั่นเอง โดยกันที่ทางสมาคมฟุตบอลสวีเดนออกมาแถลงมาว่าทีมชาติของพวกเขาเนี่ยจะขาดผู้เล่น 5 คนที่ค้าแข้งในสหราชอาณาจักรนะฮะในเกมอุ่นเครื่องที่จะไปเยือนเดนมาร์กในวันพุธที่จะถึงนี้ ประกอบไปด้วยวิกเตอร์ ลินเดเลิฟของแมนยูโรบินโอเซนของทางเอเวอร์ตันและก็เอมิลคราฟของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งเคนเซมาวัตฟอร์ดอีกคนหนึ่งแล้วก็ฟิลิปเฮเดสันของกลาสโกว์แรนเจอร์นั่นเอง สาเหตุเนื่องจากรัฐบาลสหราชอาณาจักรนะผมเพิ่งจะออกคำสั่งตั้งแต่วันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าให้งดเว้นการเดินทางจากเดนมาร์กเข้าสู่ประเทศ หรือหากว่าได้รับอนุญาตให้ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองก็ต้องเข้ารับการกักตัวอย่างน้อย 14 วันนะฮะ ทางนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเดนมาร์กเนี่ยพบมนุษย์ที่ติดเชื้อโควิด -19 จากตัวมิงมากกว่า 200 ราย และยังพบเชื้อไวรัสโคโรนาที่กลายพันธุ์ในตัวมิงซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพของวัคซีนต้านโควิด -19 ในอนาคตโดยมีคนติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่นี้แล้วกว่า 12 ราย จนทางการต้องตัดสินใจกำจัดตัวมิงกว่า 17 ล้านตัวในฟาร์มทั่วประเทศเพื่อยับยั้งการระบาดนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะผมทางลินเดเลิฟพร้อมกับนักเตะอีก 4 รายนั้น ยังสามารถไปรับใช้ทีมชาติสวีเดนได้อีก 2 เกมถัดไป ที่ทำศึกยูฟ่าเนชั่นลีกรอบแบ่งกลุ่มลีก A ในกลุ่มที่ 3 นัดที่ 5 และก็ 6 นะฮะ ซึ่งจะเปิดบ้านพบกับทางโครเอเชีย ในวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายนนี้ ต่อด้วยไปเยือนฝรั่งเศสวันอังคารที่ 7 พฤศจิกายน โดยได้รับอนุญาตจากต้นสังกัดให้ไปรายงานตัวกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเขาที่กรุงสต็อกโฮล์มหลังจบเกมอุ่นเครื่องกับทางเดนมาร์กนั่นเองเอาเป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าโควิดทำพิษกันเลยนะฮะแมนยูไม่ปล่อยลินเดเลิฟคนนี้ไปให้สวีเดนรับแข้งกับทางเดนมาร์กเป็นที่เรียบร้อย เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ แบมฟอร์ดจ่อเสียบติดสิงโตหากแรชฟอร์ดถอนสมอ โดยกันนี้แพทริกแบมฟอร์ดนับศูนย์หน้าเลดยูไนเต็ด รอลุ้นรับส้มหล่นหลังถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ครั้งแรกหากมาคับแรชฟอร์ดมีอันต้องถอนตัวจากทีมชาติไป โดยกันนี้เดอะไทม์นะผมสื่อของอังกฤษรายงานมาว่าแรชฟอร์ดนั้นได้รับอาการบาดเจ็บหัวไหล่มาจากเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกชนะเอเวอร์ตันไป 3-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแม้จะกัดฟันเล่นจนครบ 90 นาทีที่กูดิสันพาร์คแต่หากผลตรวจในวันจันทร์ออกมาไม่สามารถรับใช้ทีมชาติอังกฤษได้แบมฟอร์ดนั้นก็ถูกยกให้เป็นตัวเลือกที่มีโอกาสเสียบแทนเขานั่นเอง โดยแบมฟอร์ดปัจจุบันอายุ 27 ปีนะฮะในอดีตเคยร่วมงานกับทางเกเรตเซาเกตในทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน 21 ปีช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นโดยลงเล่นไปแล้วเพียงแค่ 2 เกมในปี 2013 ถึง 2014 และก็หลุดโผจากทีมชุดสุดท้ายของการลุยศึกยูโร 2021 ในปี 2015 จากนั้นก็ไม่เคยปรากฏตัวในนามทีมชาติอีกเลยแม้ในปี 2018 ไอร์แลนด์นั้นมีความพยายามจะโน้มน้าวใจทั้งในยุคของมาร์ตินโอนิลและก็มิลแมคคาชีนะฮะแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จนั่นเอง ทั้งนี้หากแบมฟอร์ดที่ยิงไปแล้ว 7 ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ถูกเรียกตัวมาแทนที่แรชฟอร์ดก็จะเข้ามาเป็นตัวเลือกในแดนหน้าร่วมกับทางแฮร์รี่เคนกัปตันทีมแทมมี่อับราฮัมและก็โดมินิกคาเวิร์ตลูวินขณะที่ทางเดนนี่อิงส์ดาวยิงฟอร์มร้อนแรงจากทางเซาท์แฮมป์ตันนั้นก็เป็นอีกคนที่ได้รับอาการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามนะผมทางฮาวิบานปีกของเลสเตอร์กับทางคาลัมวิสันก่อนหน้าที่กลับมาโชว์ฟอร์มเปรี้ยงป้างกับทางนิวคาสเซิลก็เป็นอีก2ตัวเลือกที่อยู่ในข่ายร่วมกับทางแบมฟอร์ดเช่นกันเอาเป็นว่างานนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าแรชฟอร์ดนั้นหายเจ็บกลับมาไม่ทันก็มีโอกาสที่จะไม่ได้ลุ้นกับทีมชาติอังกฤษในเร็ววันอย่างแน่นอนครับ และนี่นะผมก็เป็นสรุปข่าวรวมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ